สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักการคือจะต้องออกแบบให้เหมาะสมกับความต้องการของชุมชน ความต้องการของประเทศ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนอื่นเรามาทบทวนความหมายของหลักสูตรกันก่อนนะคะ หลักสูตรหมายถึงมวลประสบการณ์ในการจัดการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุจุดมุ่งหมายทางการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานสากล และความต้องการของชุมชน ถือได้ว่าหลักสูตรคือหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา องค์ประกอบของหลักสูตร หลักสูตรประกอบด้วยองค์ประกอบดังต่อไปนี้ ความมุ่งหมาย เนื้อหา การนำหลักสูตรไปใช้ การประเมินผลหลักสูตร จุดมุ่งหมายของหลักสูตรหมายถึงความตั้งใจหรือความคาดหวังที่ต้องการให้เกิดขึ้นในตัวผู้ที่จะผ่านหลักสูตร จุดมุ่งหมายของหลักสูตรมีความสำคัญเพราะเป็นตัวกำหนดทิศทาง และขอบเขตในการศึกษาแก่เด็ก ช่วยในการคัดเลือกเนื้อหาและกิจกรรม ตลอดจนใช้เป็นมาตรการอย่างหนึ่งในการวัดประเมินผล ขอบเขตของจุดมุ่งหมายการศึกษา ได้แก่ นโยบายการศึกษาของรัฐบาล แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการศึกษาชาติ แผนพัฒนาการศึกษา ความมุ่งหมายของสถานศึกษา เป็นต้น องค์ประกอบที่สอง เนื้อหา เมื่อกำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแล้ว กิจกรรมขั้นต่อไปคือการเลือกเนื้อหา ประสบการณ์การเรียนรู้ต่างๆ ที่คาดว่าจะช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาไปสู่จุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ โดยดำเนินการตั้งแต่การเลือกเนื้อหา สาระและประสบการณ์ การเรียงลำดับเนื้อหาสาระ พร้อมทั้งการกำหนดเวลาเรียนที่เหมาะสม องค์ประกอบที่สาม การนำหลักสูตรไปใช้ เป็นการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดทำวัสดุหลักฐาน ได้แก่คู่มือครู เอกสารหลักสูตร แผนการสอน แนวการสอน และแบบเรียนเป็นต้น แต่กิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือ กิจกรรมการเรียนการสอน หรืออาจกล่าวได้ว่าการสอนเป็นหัวใจของการนำหลักสูตรไปใช้ องค์ประกอบที่สี่ การประเมินผลหลักสูตร การประเมินผลหลักสูตรคือการหาคำตอบว่า หลักสูตรสัมฤทธิผลตามที่กำหนดไว้ในจุดมุ่งหมายหรือไม่ มากน้อยเพียงใด และอะไรเป็นสาเหตุ การประเมินผลหลักสูตรเป็นงานใหญ่ และมีขอบเขตกว้างขวาง ผู้ประเมินจำเป็นต้องวางโครงการประเมินผลไว้ล่วงหน้า ตัวอย่างการประเมินผลหลักสูตรได้แก่ การประเมินเอกสารหลักสูตร ประเมินการใช้หลักสูตร ประเมินสัมฤทธิผลของหลักสูตร และประเมินระบบหลักสูตร กระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา สอง การวิเคราะห์ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน สาม การจัดทำหลักสูตร สี่ การตรวจสอบคุณภาพ ห้า เสนอคณะกรรมการพิจารณา หก การจัดทำคำสั่งประกาศใช้ เจ็ด การนำไปใช้ แปด วิจัยและการติดตามผล ตัวอย่างปกหลักสูตรสถานศึกษา ตัวอย่างการประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษาในโรงเรียน องค์ประกอบของหลักสูตรสถานศึกษาได้แก่ ส่วนนำ โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและเกณฑ์การจบหลักสูตร องค์ประกอบที่หนึ่ง ส่วนนำ ประกอบด้วย วิสัยทัศน์ หลักการ จุดมุ่งหมาย สมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการของโรงเรียนหรือจุดเน้นของโรงเรียน องค์ประกอบหลักสูตรสถานศึกษาส่วนที่สอง โครงสร้างหลักสูตร ประกอบด้วยโครงสร้างเวลาเรียน โครงสร้างหลักสูตรชั้นปี โดยการนำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ เพื่อนำมาจัดเป็นตารางเรียนหรือเวลาเรียนรายปีและรายช่วงชั้น องค์ประกอบส่วนที่สาม การจัดทำคำอธิบายรายวิชา วิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้คือคุณภาพที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน เป็นสิ่งที่ผู้เรียนพึงรู้และปฏิบัติได้เมื่อจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดเป็นสิ่งที่นักเรียนพึงรู้และปฏิบัติได้ ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการเรียนรู้ ศึกษาสาระการเรียนรู้จากหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรระดับท้องถิ่น การคลี่ตัวชี้วัดว่าตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางต้องการให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะด้านใด ความรู้ ทักษะ หรือเจตคติ และการเขียนวัตถุประสงค์การเรียนรู้ องค์ประกอบส่วนที่สี่ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว สอง กิจกรรมนักเรียน สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ องค์ประกอบส่วนที่ห้า เกณฑ์การจบหลักสูตร ให้ยึดแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การวัดและประเมินผลการศึกษาตามหลักสูตร แบ่งออกเป็นสี่ระดับได้แก่ ระดับชั้นเรียน ประเมินผลโดยครูผู้สอน ระดับสถานศึกษา ประเมินผลเพื่อตัดสินผลการเรียนรู้รายปีรายภาค ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามจุดเน้นและนโยบายของสพท ระดับชาติได้แก่ โอเน็ต เอ็น ที และอื่นๆ เช่น แกต แพท ไอเน็ต วีเน็ต เอ็นเน็ต และพิซซ่า สรุปองค์ประกอบสำคัญของหลักสูตรสถานศึกษาได้แก่ ส่วนนำ โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเกณฑ์การจบหลักสูตร สรุปองค์ประกอบสำคัญของหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบด้วย ส่วนนำ โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเกณฑ์การจบหลักสูตร การพัฒนาหลักสูตร เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดหลักสูตร นักวิชาการ นักพัฒนาหลักสูตร และความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อให้การศึกษาของชาติบรรลุตามจุดประสงค์ที่วางไว้ เพื่อให้การศึกษาของชาติเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความเจริญของสังคมและของโลกอย่างแท้จริง